สบายดีสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือเด้อทุกคนนี่เดี๋ยวนี้อยู่อ่าเขตมหาลัยเนาะทุกคนเนาะหัวมหาวิทยาลัยก็คือแถวหอพักซีเกมก็เป็นโมงสวยๆคือเป็นเวลาที่แบบว่า เป็นเวลา สิบเอ็ด สิบสองโมงค่ะนักเรียนหรือว่านักศึกษาหากะเลิกเรียนเนาะทุกคนน้องตุ๊กอยู่ซอยอ่าหอพักซีเกมนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนแปลงไปหลายคือแบบมีร้านอาหารมีอีหยังบักหลายเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะมีห้างมีขายเครื่องบักหลายมีเขาเจ้าเริ่มปรับปรุงอันปรับปรุงโรงอาหาร แต่ว่าจะมีร้านอาหารแบบเป็นร้านน้อยๆนะที่ขายตามแคมทางของหอพักซีเกมหอพักซีเกมนี่ก็คือหอพักนักศึกษาเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกำลังสิเดินทางไปกำลังสิเดินทางไปอั่นบ้านป่าเนาะเอาสิ่งไปส่งหรือว่าตาสั่งตาสั่งไปส่งเนาะทุกคนเนาะอืมบ้านป่าก็คือบ้านป่าบ้านลุงนี่ก็คือเป็นอ้ายของแม่พุทธเด้อทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นเด้อต้นคลิปเมื่อน้องตุ๊กอะตอนมา <laughs> เบ้าเดือละข้ามเลยทุกคนอ่ะตอนมาเวียงจันทน์อ่ะช่วงที่น้องตุ๊กสิมาเฮียนนี่เนาะเพิ่นก็ได้ไปส่งน้องตุ๊กอ่ะขึ้นรถสองแถวหั้นนะอันนั้นคืออ้ายขอพูดเอออ้ายแม่พูดเด้อทุกคนนี่กำลังขี่ออกไปทางแถวนี้เขาเอิ้นอ่ะบ้านบ้านหยังก็หากตานวิไสเด้อทุกคนบ้านดงโดกบ้านดงโดกเนาะทุกคนเนาะน้องเวียงคำฮอดฮอดน้องเวียงคำล่ะกายดงโดกมาแล้วทุกคนกายแต่ว่ายังเป็นอ่ะเขตกลุ่มหมู่บ้านอ่ะดงโดกเนาะทุกคนหรือว่าไกลมหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์เนาะแห่งศาสตร์ลาวทุกคนเลยไปไปเจอนี่เลยทุกคนไปเจอนี่พากันขี่รถบักมาบักใกล้ๆเนี่ยทุกคนตั้งแต่โพนพะเนาผ่านมาทางหอประชุมแล้วก็ขี่รถออกมาทางนี้ก็ออกมาทางงานมหาลัยแห่งศาสตร์นี่เนาะว่าตอนกลับน้องตุ๊กอาจจะแวะซื้ออุปกรณ์อยู่มหาลัยแห่งศาสตร์ไปไปใส่เนาะเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ในการเรียนหั้นนะจะค่อนข้างขี่รถแล้วก็ระวังหน่อยนึงเนาะทุกคนเพราะว่ารถมันออกมาเขตนอกแล้วบ่ค่อยมีไฟดอกไฟแดงอิหยังดอกแต่รถเขาค่อยๆรถหลายเร่งไวหน่อยนึงแล้วก็ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นก็ค่อนข้างหลายแหละแต่เราก็ต้องป้องกันเอาตัวเองเนาะเพราะว่าเขตนี้มันเป็นเขตเอานอกแล้วทุกคนแต่ก็ยังกลุ่มยังอยู่กลุ่มเครือของอันมหาลัยแห่งศาสตร์ดอกเนาะ เออเออเออแถวนี้คุ้มดีดีเด้อทุกคน เป็นคุ้มที่ดีแถวนี้ก็คือเขตบ้านนาถมเนาะทุกคนเนาะ มันจะมีร้านอาหารมี ปิงเอ็นห้าร้อยทุกคน จนมีเพลงนะปิงเอ็นห้าร้อย ขายแต่ว่านี่จะเราจะขี่รถหลอดผ่านนั่นเส้นทางรถไฟเนาะ เส้นทางรถไฟออกไป ทางบ้าน เวียงแก้ว แถวนี้คือร้านอาหารร้านหยัง คือสะดวกสบายขนาดเมื่อก่อนน้องตุ๊กมาเวียงจันทน์ครั้งแรกเลยแถวนี้เป็นป่าเลยนะทุกคนเป็นป่าเป็นป่าอันมักม่วงหิมพานต์อะนะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้คนมาอยู่หลายแล้วบ่เป็นตาย้านคือเมื่อก่อน เมื่อก่อนก่อนน่ะมาเวียงจันทน์ครั้งแรกตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าพุ่นน่ะ เดี๋ยวนี้มีทางรถไฟ หลอดทางรถไฟไป ส่วนสงกรานต์น้องตุ๊กก็มาหลิ้นอยู่พี่แหละเพราะว่า โอ้ มาเทื่อนี้แปลกเลยทุกคนมีทางคอนกรีตเด้ แล้วก็ทางยางเด้ <laughs> ขี่รถไฟ อากาศเดี๋ยวนี้คือแบบร้อนร้อนร้อนแท้ร้อนว่าเด้อ ร้อนที่รถกโลปลำปันเหลือเด้อ อันนี้ยังเป็นเส้นทางเส้นเก่าอยู่เนาะทุกคนเนาะเส้นทางเส้นนี้สามารถออกลักสิบเก้าอะไรหรือว่าไปหาทางอ่อนได้เด้อทุกคน มื้อหน้าน้องตุ๊กจะพาไปหนองเสื่อมเนาะ ขี่ไปเส้นนี้เลยแหละทุกคนไปหนองเสื่อม ไปอ่าแถวทางอ่อนบ้านทางอ่อนเนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือบ้านนาทมเขตบ้านนาทมเดี๋ยวไปหอดอีกเนอ เทิงนี่เนาะก็จะเป็นบ้านเวียงแก้วนั่นเองเนาะทุกคน เนี่ยเขาเจ้ากำลังเฮ็ดทางนะมันก็เลยแบบ มีมีคลองมีอันนั้นเด้อทุกคนเด้อ หมู่บ้านหมู่บ้านเวียงแก้ว หอนหมู่บ้านเวียงแก้วล่ะเพราะว่าจะเป็นพันๆไปเด้อทุกคน เป็นหมู่บ้านติดต่อกันเมื่อก่อนนี่เป็นตาย้านได้เป็นตาย้านเพราะว่ามีต้นมะม่วงหิมพานต์บักหลาย หมู่บ้านเวียงแก้ว กลุ่มโด่งๆเนาะทุกคนเนาะอืมอันนี้คือสถานีไฟฟ้า กำลังสิฮอดแล้วทุกคน เกิดสิฮอดละ เกิดสิฮอดปานลุงของตุกละ เอาสิ่งไปส่ง หรือว่าตาสั่งไปส่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนั้นน้องตุ๊กเอามา เมื่อน้องตุ๊กเอามาสั่งน้ำหนักอ่าส่งเครื่องออกต่างประเทศนั่นแหละทุกคนก็คือฝากเครื่อง เอฟ ซี นั่นแหละเพราะว่า เอฟ ซี เป็นคน สั่ง เนาะว่าอยากได้นี่อยากได้นี่น้องตุ๊กก็สรรหามาให้เพิ่นแล้วก็พากให้เพิ่นเนาะแล้วก็ขึ้นแล้วแต่เพิ่นจะให้ค่าบริการน้องตุ๊กเท่าใดเนาะถ้าหากว่าน้องตุ๊กฮักมีทุนมีนั่นน้องตุ๊กก็จะพยายามเฮ็ดแบบส่งออกไปต่างประเทศได้เลยทุกคน นี่ข้าวหอมนี่เด้อบ้านของลุงน้องตุ๊กหอมแปดแต่ทุกคนต้นมะม่วงหิมพานต์เมื่อก่อนคือเต็มแถวนี้นะข้าวหอมนี่จนเป็นตาย้านเลยทุกคนป่ามะม่วงหิมพานต์เบิดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเรือนเสียหลายอืมมีคนมาอยู่หลายแล้วก็เลยบ่เป็นตาย้านปานใดเมื่อก่อนคือมีหลังเดียวเออเติร์ดอยู่ไปเดี๋ยวฮอดเรือนลุงของน้องตุ๊กแล้วเนาะขี่รถต่ำนี่ก็ขี่รถตามขึ้นนี่ก็เป็นเรือนของลุงของน้องตุ๊กแล้วเด้อทุกคนเด้อเอ็มเอาจริงนะเว้ยบอกเอาสิ่งมาส่งเอาสิ่งมาส่ง
โอ้ยมานี่คือว่ามาเวียงแท้
เออ
อยู่ก็เลยเจอนี่น่ะ
โพนพะเนาสั่งแล้วเหรอทุกคนไปเฮือนป่าละวันมาเนาะก็เลยมาส่งปาวีอยู่อันแถวหลักสิบหกหรือว่าเดินบ้านหลักสิบหกเนาะทุกคนอ่ะอยู่หลักสิบหกแต่ว่าเป็นบ้านโพคำเด้อทุกคนเด้อนี่กำลังไปส่งปาวีเลยกะบ่ได้มาเฮือนปาวีเฮิงแล้วก็เลยมามาส่งปาวีแล้วว่าสิเอาสินไปตัดเนาะทุกคนเนาะปาวีว่าเอาสินเออไปตัดแด้ซั่นน้องตุ๊กตัดให้ฟรีเนาะทุกคนเนาะเอาความหูก่อนเงินน่ะเอาไว้เอาทีหลัง <laughs> ฮอดต้นโพนี่แล้วนี่โอ้ ยู ยู เอ็ม ต้นโพนี่นะโอ้เดี๋ยวนี้มีทางปูย่างอ่ะเด้เฮือนเอ็มอ่ะ
เออมาเดียวหมดเลยเออ
หน่อยเดียว โอ้หน่อยเดียวทางย่างเบิด <laughs> ทางย่างเบิด <laughs> นี่ทุกคนแถวนี้ไทยซำเหนือหลายบ่เอ็ม
หลายซำเหนือเบิดล่ะแถวนี้อ่ะ
แถวนี้น่ะไทยซำเหนือเม็ด
เออ ไทยซำเหนือเบิด
โอ้ไทยซำเหนือ
บ้านนี้แม่นแปดสิบเปอร์เซ็นต์แม่นไทยซำเหนือ
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แม่นไทยซำเหนือแสดงว่าไทยซำเหนือเฮาก็คนเออยู่เนาะ
เออไว้เลยไปซื้อเพื่อนเฮาเอง
ไปซื่อๆอ๋อ
เออไปไป
โอ้ลงห้อง เขาก็จะจ้องทางเขาเลย
ตรง เราก็มาจับข้าง
เออ เลือบ เลือบเลือบเลือบ
เฮ้ย
เอ อหอดเทือนแล้วทุกคน
หวัดแน่
หอเทือนเอ็มละเด้อทุกคนเด้อนี่อันนี้เฮือนปาบี
เนื้อมาเงินปะบี
มาเนอมาเฮือนปาบีเด้อ ปาบีลืมมานี่นะ
ไอ
ว่าแล้วนะว่าจะลืมอ่ะ จะลืมได้อบนี่เอามือเฮือนโอ้
เอาละแม่
<laughs> ไปยอกลอก
ผู้เลือกผู้เลือกอะไรกับผู้นั้นกินตัว
ผู้ใดผู้นั้นเกณฑ์ นี่มาเคือหลายๆอ่ะเอ็ม
เออ สองเอาแม่อยาก
ไปเฮ็ดอันเด้อ กิน
มะม่วงเลย
เออสอกเก็บมังม่วงนี่คืออยู่กินกินสอกกินสม สวนยังมีบ่เอ็ม ยังได้เฮ็ดสวนบ่ มีลกเป็ดลกไก่เนาะทุกคนสังเกตเบิ่งง่ายๆเนาะถ้าสำเหนือมาอยู่มีลกเป็ดลกไก่มีให้เขาแน่นอน <laughs> ป้าไก่บักลาย
ไปเริ่มนะ
เป็นได้บ่ทอสิ แข็งแรงดิ มาส่งเอ็มอ่ะ ยังเฮ็ดสวนอยู่ทอสิอ่ะ เด้สวน สวนผัก โอ้เลี้ยงไก่หลายแถวสิ นั่นตัวไก่ยังอยู่หออยู่เลยทุกคน โว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีตัวกระต่ายเด้ เฮ็ดเด้อเก็บผัก
เก็บผักกระต่าย
เก็บผักกับกระต่าย
เออ
คักแท้เบิ่ง ผักบง
เอาวงไว้นะ
สุดยอดเลย
ใช่
จับสิกินเนาะ
เออ หัวเอาดิ
เออ นี่มีกระต่ายเลยสีน้ำตาลกับสีดำ
เออ
อู้ตัวใกล้หลายๆอ่ะออก
เออก็บ่หลายปานเลย
ปลามะม่วง
เออ
ขอได้ออเด้อ
เออเอาเอ้ยเอาตั้งนั้นนี่พูดดิ
ทั้งกกเนอร์น่ะ
เออกุ้งเนื้อน่ะ
จะไปกินสมอยู่ห้องก่อน
เออ
นี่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  อู้มีหอดผักเน่าพุ่นน่ะ ผักเน่าผักคะ หอม หอมจริงๆ เอ็มอยู่กันเด้อ
เห็นไอ้ลุงอยู่นั่น
เห็น เห็น
เออ นี่
อู้เขามาในเฮือนเฮิงเราบ่ได้มาเนาะทุกคนประมาณสี่ปีได <laughs> ประมาณนั้นแท้โอเนาะปะบีเนาะ
เออ
ประมาณ สี่ห้า ปีที่บ่ได้มาเฮือนนี่ตั้งแต่ดองเอื่อยพู้นแหละทุกคน ตั้งแต่ดองเอื่อยแต่ อ่า แต่ปีใดปะลืมละเอ็ม แต่ก่อนน้องตุ๊กยังเฮียนบ่จบพู้นน่ะทุกคนมาดองเอื้อยนา แล้วก็มาเฮ็ดอันยำสลัดกับน้ำข้าวปุ้นแล้วก็บ่ได้มาอีกเลย <laughs> หายหน้าหายตาไปเลยหลายๆปี ส่วนสิได้มาอีกที
ยุกเลยร้านยุกเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่อันโพนพะเนา
โอ้
มาประมาณสามเดือนนี่แหละก็กลับ
เออฉะนั้นยุกเลยฉะนั้น
จะนั่งกับอยู่เฮือนปะล่อน
อ๋อ
จะดีย้ายออกแล้วย้ายไปอยู่ซำเหนือสองปี
โอ้เบื่อเลยเสมอ
เมื่ออยู่พูดแล้วเยี่ยมพรแม่ ละนี่ก็มามาพอนี่มาเฮียนอีกสามเดือนแล้วก็กลับบ้านประมาณนั้นละ
อ๋อ
เออ
มาเยี่ยนมา
มาเฮียนตัดหยิบเด้
อ๋อ
พอดีไปเฮือนปลาลอนแล้วก็มาส่งปะบีเนี่ย
ไม่ได้เตะเลย
โอ้เตี๋ยวสิเงิน
เซสิน เซสินไปลูกไปตัดลูก
อ่ะตัวให้บลีคือสินตาจัง
ป้านี่อันนี้สินหายสินธรรมดาน่ะ
อืม
อู้
สินธรรมดาเอ้ย
งามปันนี่
อืม
อ๋อ
ฮะ
อันหลังนี่ตัดยิ้มเสมอเอี่ยว
บ่อยู่เพียงอยู่เวียงนี่นะ
เฮียนนะเฮียนเฮีย
อ่าเยี่ย
นี่
นี่
ตัดชิ้นเยี่ยตัดอะไร
ให้อันตัดเสื้อสุดลาตีสุดกระโปรงสุดแฟชั่น
ขันอยากตัดเอ๊แต่สินตัด
โอ้
อืม
สินไปอยู่ไปยากนี่
เอ้เนี่ย ตัดแล้ว
ชิ้นงามเด้
ตัดนั่นแหละเยี่ยตัดทุกอย่างทุกเอ้ยไปเลย
อันนี้ก็งาม
แม่น
ทุกนี้เรา
ได้เฮียนเบิดเลย
ก็งามอยู่อะไร
เดี๋ยวต่อหัว
ต่อแล้ววะนี่อ่ะ
เออ
แบงอะไรเฮ็ดแล้ววะ เฮาเอง
ป้าข้างสมบัติเอ็ม
เออ
สินเอเอ สวัสดิ์สินหายมาอยู่บะยะอะไรทุกคน แต่บางความงาม นี่ขายก็ได้ประมาณสองแสนสามแสนหมดแล้ว
เออพนันแหละก็
<laughs>
ก่อนไปอยู่ยากนั่นแหละ อันนี้สินของแท้เอ็มบาวะอย่าตัดหายเอ็มเนอนี่
เออสินมุก
สินมุก ตัดพื้นดินที่ นั่นนี่แล้วอ่ะสินมันอยู่มันยากนี่พ่อนุ่งไร
อืม
ผมว่าบามันอยู่มันยากจริงมันน่ะ
โอ้อันนี้ อันนี้เขาบอกเอิญมาอยู่มันยะเอ็มเขาว่า ราคาพอสมควร
เออ ตัดพื้นนี่ออกพื้นนี่ออก
ชิ้นชิ้นนี้ก็งาม
งาม
คือนั่นก็งาม ชิ้นมุกตินกับ
อันนี้ก็งาม
อืม
นี่อันนี้ก็งาม
อืม
ยังแต่เท่านี้ล่ะ
ไม้หมอนเนาะ
เออ ไหม
อืม
มันจะมาตัดเอามือเนอะอยากตัดอ่ะ
อืมเดี๋ยวจังตัดมือก็ได้เอาอันนั้นไปก่อน
อยากอยากลูกอยากตัดแล้วมาตัดโลดอยากเอาไปเหียนตัดแต่ตัดให้เป็นนุ่งได้
เออ เป็นรับประกันแน่นอน <laughs> รับประกันแน่นอนเบอร์เสีย เบอร์เสียสินแน่นอน อืมบักงาม
สิ่งงามๆหมด
สิ่งงามๆหมดนี่นะ
อืมมีเสือเฮ้ตัดไปยืน
ข้างสมบัติ
เธอสมบัติ เออ เอา
เอาเอาเคยเลย
ยัง
อ๋อ
กำลัง
ยังบ่มีผู้เอาเถื่อ
อัน อยู่อยู่กับพ่อแม่ไหมน้าเวียงนะ
แต่ว่ามันบ่มีเคยเสิร์ช
แม่น
อันน่ะ เอามาเป็นร้านเปิดอันดูสีควายสา
<laughs> บ่คือติ
เห็นมันนะอันร้านชายน่ะ
นี่เฮือนมันก็อยู่นั่นหายให้เห็นเนาะ
หาให้เห็น
เอาไปส่งมือเจ้าเห็น
บ่ ปะบีไปก่อนลูกจะเมื่อน่ะปะบีเนาะ
เอา
มันก็มาหนานมางามน่ะ
บ่เห็นอะอะไรเบิ่งอะ
เออมันไปนั่นไหนน่ะไปเวียงมัน
มันไปอันนั่น
จำพื้นเนาะ
ความ เออ
จำพื้น
ความหาวความหันความมันความ
โอ้โธ่
เก่ง
โฆษณาขนาด
เออเบ้าเรื่องจริงแบบอะไรโฆษณาอะไรลูกเอ้ย
อันมันก็ไก่ อันไก่มันกันมือ ไก่มันไก่มือ
เจ้านี่มันก็ไปเฮ็ดเวียกของบอลเป็นอาจารย์สอนใหญ่อยู่อะน่ะ โรงเรียนเด้อกินเนาะ
เวียงจันทร์บ่
อาแม่นเด้
เออ
เขาบ่มักลูกตี้ลูกผู้หายปานนี้
โรงเรียนอ่ะ
เออก็
ปลามากกะ
ปลามัก <laughs> ปลามักแล้วแล้วใช่ปะ
บ่ได้ได้เฮือนเฮานี่
อู้
จังไดเออ
จันได จันไดเอ็มกันนะ
อืม
อืมจำพื้นก่อนก็ได้
สามผืนสามกับผืนก่อนเนาะ
อืม
อืม
ลุงยัง ลุง
สาวว่าส่งลูกจากตัดจังมาเฮามือ
เออเออเออเธอเอ็มลองมาก่อนเอ็มมักบ่
เออเออ ซีซั่นแต่ว่าพิเศษได้สินพื้นนี่นี่
เออ
ราคาสามแสนเอ็มซื้ออันนี้สก็แสนปลาย
อืม แต้มไปว่านี่งามเด้
สองแสน อืม
อันนี้งามไม้หม่อนเนาะ
สามแสนอืมอันนี้สามแสนห้าเลย
อืม
โตนี่
ไม้หม่อนเนาะ เดลิดเก้าแล้วเรียบร้อยเมื่อก็
อันนี้ อันนี้เนี่ยนะสินนั่นนั่น
แค่ตัด
สินนั่น แม่ยาห้าง อีอ้อยเอาหรือ
พุ่นนา มีไหม
แม่
ทุกคนทรงป่าแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นก็เอาสินมาให้ตัดว่าซั่นเฮียนตัดโลดเด้อลูกเด้อคันมาอยากตัดเฮียนอยากเฮียนตัดอีกก็บอกเอ็มเด้อเอ็มสิเอาให้อีกว่าซั่นเฮียนตัดให้มันคล่องเฮียนตัดให้มันเก่งเพิ่นเว้านะ เพิ่นเว้าจังซั่นเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็เอามานี่เพิ่นก็ให้เอามาก่อนสามผืนตัดแล้วล่ะเอามาส่งเอ็มเอ็มลองแล้วเอ็มติว่ามันเป็นแนวเด้อแต่ น้องตุ๊กจึง จึงตัดให้เมื่อเพิ่นก็ว่าเสื้อแพ้เสื้อก็มีคันรู้ฮักอยากตัดแล้วว่าสิเนาะ เออน้องตุ๊กก็ว่าเออให้ลูกเรียนตัดเบิ่งก่อนค่ะว่าหากลูกตัดเป็นแล้วลูกจะมาเอานำเอ็มเด้อลูกจะมาแทกเอาดอก น้องตุ๊กว่าจังซี่เนาะแล้วเพิ่นว่ากินข้าวก่อนดูเดี๋ยวพาเมื่อดูสิมากินข้าวกินน้ำก่อนจึงเมื่อ น้องตุ๊กว่าเออบ่ละ บ่มันค่ำแล้วมันดึกแล้วอีกอย่างอยู่พี่มันไกลเนาะทุกคนเนาะ มันไกลแด่แล้วก็ มันไกลในเมืองหลายแล้วน้องตุ๊กต้องขี่รถกลับนะทุกคนหลักสิบหกไดน้องตุ๊กอยู่พูนอยู่ในเมืองเอาแท้ว่าพู้นแหละอยู่แถวอันอ่าโพนพะเนาพู้นแหละแต่ก็ใกล้ค่อนข้างที่จะไกลเติบอยู่ ถ้าว่าไปไปเดึกๆกลับเดึกๆหั้นนะเราก็ย้านอีกอย่างเราก็บ่รู้เนาะทุกคนเนาะสถานการณ์ของแต่ละมื้อเนาะทุกคน สถานการณ์ของแต่ละมื้อน่ะมันมันคาดการณ์บ่ได้ทุกคน เพราะว่าบ่รู้ว่าเราสิเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะจะถูกโจรไล่ตอนใดเราก็บ่รู้แต่ว่าเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนหั้นนะทุกคน กะก็ดี แล้วก็เพิ่นเพิ่นก็เว้าว่าน้องตุ๊ก <laughs> ถ้ายังบ่มีแฟนหั้นนะเพิ่นอยากได้เป็นหลานไผว่าซั่น โอ้ยน้องตุ๊กน่ะตายแล้วไปที่ใดก็มีแต่คนนั้นเจ้าเป็นลูกไผ่หลานไผ่เนาะทุกคนเนาะโอ้ยเฮ็ดแนวใดฮู้ เป็นโสดนี่ก็ยากอยู่ใดบ่แม่นแต่คนมีคู่ได้ว่ายากเลยทุกคน เป็นโสดก็ยากคือกัน ยากคนจองพ่อแม่มักแต่ลูกเขาอาจจะบ่มักเขาก็เป็นได้เนาะทุกคนเนาะอ่าบางเทื่อเขาอาจจะเว้าให้กำลังใจเขาฮู้หรือว่าเอาเอาอายุหลายแล้วบ่มีผัวจักเทื่อประมาณนี้นะทุกคน <laughs> อ่า อ่าน้องตุ๊กไปฮอดบ้านนั้นป่าป่าของตุ๊กอยู่อันเวียงแก้วค่ะน้องตุ๊กบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลยแล้วก็ แต่ว่าได้มาถ่ายอยู่เฮือนป่าทางนี้ก็ก็ดีแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าทางนั้นคือน้องตุ๊กไปแล้วน้องตุ๊กก็เฮ็ดเวียกเด้ทุกคน ก็เลยแบบบ่ได้บ่ค่อยได้ถ่ายหั้นน่ะ ค่อยได้ถ่ายคลิป แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวน้องตุ๊กขี่รถออกมาทางอ่ะออกมาหลักสิบหกเนาะทุกคนแต่ว่า ออกมาหลักสิบหกก็จะเป็นเดินบ้านเลย เพราะว่าบ้านป่าบ้านป่าวีจะอยู่ จะอยู่อัน จะอยู่หลักสิบหกแต่ว่าเป็นบ้านเอียงก็น้องตุ๊กลืมชื่อบ้านแล้ว <laughs> ลืมไวนะน้องตุ๊กน่ะน้องตุ๊กเป็นคนที่แบบลืมไวทุกคนเว้าแล้วแล้วก็ลืม เออ เว้าง่ายๆซะละขี้ลืม อืม แล้วก็เพิ่นก็เอามะม่วงให้ว่าน้องตุ๊กอยากกินมะม่วงแล้วแม่นเอาเด้อว่าซั่น แล้วน้องตุ๊กก็ขอได้หั่นแหละเพิ่นว่าแม่นเอารถจักไหนเท่าเด้อก็เอารถเด้อลูกเด้อว่าซั่น มีบักหลายว่าซั่นเด้ น้องตุ๊กก็บ่ได้มาเฮือนเพิ่นตั้งสี่ปีแล้วเด้อทุกคน สี่ปีห้าปีละ สี่ปีห้าปีละมาเฮือนเพิ่น หากลับมาเฮือนเพิ่นนี่ล่ะแล้วก็เพิ่นก็ว่าเฮียนเฮียนแล้วเฮียนให้เบิด <laughs> แล้วว่าร้านร้านร้านไส้แม่บ่มักเอ่อร้านไส้ปลาบ่มักก็ย่านะแต่ว่าปลามักก็ <laughs> ฮู้ ว่าน้องตุ๊กเลยอยากหัว <laughs> หัวแบบว่าไปตามมารยาทหั้นนะเขิ นน่ะนะทุกคน เขิน ป่ามักอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลูกเจ้าอันน่ะมักค่อยบ่แหม เว้าไว้ได้ทุกคนเว้าไว้ได้ มีคนจองที่ได้ หัวคันได้บ่แหงอ้าวบ่แม่น <laughs> ทุกคนน้องตุ๊กขอขับรถกลับกันเด้อเพราะว่าสัวสิเมื่อฮอดห้องเนาะ สัวสิเมื่อฮอดห้องกลับประมาณหกเจ็ดโมงพุ่นล่ะเพราะว่าออกมาส่งปาบีก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งมาฮอดเฮือนเพิ่นก็ประมาณหกโมงแล้วเนาะทุกคนสังเกตที่เบิ่งอันเขาจะเปิดไฟอันเยื้องทางนะทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ออกหวยละมื้อนี้เป็นวันศุกร์เด้แล้วน้องตุ๊กบ่ได้ไปเรียนเนาะทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวลาวชำเหนือได้เด้อแล้วก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอลาทุกคนไปก่อนในคลิปนี้กะกับภาพบรรยากาศ ข้างทางเราทุกคนเนาะถนนหนทางในนครหลวงเวียงจันทร์จ้าบ๊ายบาย